สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการล้างแคชนะครับ ลบไฟล์ขยะในแอปพลิเคชัน LINE ของเรากันนะครับ เพื่อคืนพื้นที่เครื่องและทำให้แอป LINE ของเรานะครับ เร็วขึ้น ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของเริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ส่วนของการตั้งค่าของเครื่องของเรากันนะครับ ซึ่งการตั้งค่าของเครื่องแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังส่วนการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปยังส่วนของ หน้าแอปกันได้เลยครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็อาจจะมีหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าของแอปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ ไลน์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกหา เมนูที่เขียนว่าที่เก็บข้อมูลกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปโลดครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการหาเมนูนะครับที่เขียนว่าล้างแคชกันได้เลยครับ แต่ว่าในเมนูนี้นะครับ เราจะต้องแน่ใจนะครับว่าเราได้ทำการกดไปที่ ล้างแคชนะครับ เมื่อ เจอแล้วก็คลิกกันโลดครับ ในส่วนของระบบนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะทำการล้างแคชในแอปพลิเคชัน LINE ของเรากันนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลในแคชนะครับของเรานะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการล้างแคชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการล้างแคชลบไฟล์ขยะในแอปพลิเคชัน LINE ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ